วิธีสังเกตว่าเขาชอบเราหรือไม่นะผู้ชายที่ชอบคุณเนี่ยนะจะมีลักษณะดังนี้แต่หลายคุณมักจะไม่ยอมรับโดยเฉพาะข้อสเรามาเริ่มกันที่ข้อ1นะครับทำทุกวิธีทางเพื่อให้อยู่ในสายตาของคุณนะครข้อ2ทุกครั้งที่ว่างก็จะคุยกับคุณนะข้อ3เลยนะฮะ ใส่ใจทุกอย่างที่คุณพูดข้อ 4. มอบความรักให้คุณเพียงคนเดียวข้อ 5. สนใจความเคลื่อนไหวของคุณทุกช่องทางข้อ 6. ครับแสดงด้านที่เป็นเด็กให้คุณเห็นและอาจจะอ้อนคุณด้วยคุณเคยเจอผู้ชายแบบน,นี้บ้างไหมครับ